แม่ดิฉันเตรียมอีกแล้ว เตรียมวัดอะไรอีกแล้วไม่รู้นู่นนู่น เออจ่ายเป็นงวดงวดดิฉันจ่ายกันงวดงวดเนี่ย จ่ายเป็นงวดงวด ก็งานก็เดินมาตาม step เนี่ยสร้างมาแค่หกเดือนเองทุกคน หกเดือนตอนนี้บ้านได้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ สร้างมาหกเดือนบ้านคืบหน้าได้ไป เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ช่างภาระเยอะหมาจะคลอดแมวจะป่วยขอเบิกอย่าไปจ้างอย่าก็ที่ดิฉันพูดแหละอย่าจ้างกับผู้รับเหมาโดยตรงไม่ได้แล้วหรือถ้าจะทำกับผู้รับเหมาโดยตรงเราควรมีคนกลาง เราควรมีคนกลางให้คนที่เขาให้คนที่เขารู้เรื่องงานก่อสร้างอ่ะที่คนเขาตรวจงานอ่ะพวกโฟร์แมนพวกอะไรเนี่ยมาช่วยเรา ต้องมีบุคคลที่สามนะคะถ้าคุณจะสร้างบ้านไม่ใช่คุณไปแบบตกลงกับช่างโดยตรงมันไม่ได้นะคะโอกาสที่คุณจะโดนโกงเยอะยิ่งคุณไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านเลยอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไปอ๋อโอเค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  ได้ค่ะได้ได้เนี่ยอย่างงี้มันไม่ได้หรอกเราก็เสียเปรียบเขาอย่างน้อยเราต้องมี คนกลางคนกลางที่ไม่ใช่เรากับผู้รับเหมาหรือไม่ใช่เรากับบริษัทอ่ะ มันต้องมีคนกลางที่คอยตรวจงานแทนเราอะไรแทนเราที่เราจ้างอีกต่างหากเพราะเพราะคนกลางนี่แหละจะรักษาผลประโยชน์ให้เรา เข้าใจไหม อืม นั่นแหละมันไม่ได้นะคะสร้างบ้านไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวบ้านมันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็นบานน่ะมันจะกลายเป็นบ้านไม่มีไม้โท ต้องมีวิศวกรที่ที่ฉันทำกับบริษัทนี่ไงมีวิศวะหมดเลยนี่ เดี๋ยวให้ดู มีวิศวะมีโฟร์แมนมีสถาปนิกค่ะ มีสถาปนิกแล้วก็มีคนที่ ช่างทีมช่างเป็นเป็นไม่ไม่ใช่ทีมเดียวทั้งหมดของดิฉันเนี่ยช่างโครงสร้างก่อฉาบทีมทีมหนึ่งเดี๋ยวปูกระเบื้องปูฝ้าไฟน้ำอีกทีมหนึ่งคนละทีมกัน เนี่ยก็จะมี อันนี้อันเก่านะเขายังไม่ได้แก้นะเนี่ยรู้สึกมีเหมือนเดิมโฟร์แมนเปลี่ยนไปแล้วด้วย เขาก็จะมี ของบริษัทมีใครบ้าง อ่ะมี ของดิฉันมีสถาปนิกสองคน โฟร์แมน โฟร์แมนคนหนึ่งแต่ตอนนี้รู้สึกมีมาเพิ่มอีกคนใหม่ที่มาเนี่ยไม่ใช่คนนี้คนนี้รู้สึกพี่คนนี้ออกไปละ เนี่ยแล้วก็ยังมีฝ่ายหัวหน้าช่างอันนี้อันนี้อันนี้ตอนเนี้ยดิฉันบ้านดิฉันเนี่ยก่อฉาบอยู่กับเนี่ยช่างนี้คนนี้หัวหน้าช่าง ก็มีลูกทีมเขา นี่ ก็จะมีของเขาไป ก็ติดให้เราดูแล้วก็มีแบบแปลนบ้านแล้วก็นี่มีวัสดุ มีวัสดุว่าเขาใช้วัสดุอะไรบ้างเนี่ยก็ใช้ตามนั้นจริงๆ แต่ที่ดิฉันบอกไง ที โอ เอ ไงไอ้โจตันไม่ใช่ไม่ใช่ ที โอ เอ โจตันสีโจตันทั้งภายนอกภายใน ก็ใช้สีโจตัน เนี่ยก่ออิฐมอน ก็ว่าไปอะไรไป งานท่องานอะไร เอส ซี จี หมดเลยสายไฟ ยูสกิอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ยยาสกิอะไรเนี่ยอืม ก็นั่นแหละ เขาก็จะ จะอันนี้ให้เรา ก็ไม่เราบอกเราบอกความต้องการเขาไปหมดแล้วว่า เน้นวัสดุพรีเมียมหมดเลย ไม่งั้นดิฉันเนี่ยจะลงทุนเลยเนี่ยใส่ไอ้ที่เนี่ย ห้องนอนข้างล่างข้างบนดิฉันใส่หมดเลยไอ้แผ่นเก็บเสียง กันเสียงกัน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 แสงเนี่ย ใส่หมด ก่อสองชั้น สร้างบ้านดิฉันหนึ่งบ้านเท่ากับสร้างสองบ้านนะเพราะว่าดิฉันก่อก่อสองชั้นหมดเลย ก่อสองชั้นนะคะบ้านดิฉันนะไม่ได้ก่อชั้นเดียวก่อสองชั้น ก็เหมือนกับสร้างบ้านสองหลังอะ ก่อสองชั้นทำไปเถอะทีเดียวอาจจะราคาอาจจะแรงนิดนึงก็เราก็ต้องยอมจ่าย ราคาแรงนิดนึงค่ะเราก็ต้องยอมจ่าย เพื่อให้มันดีไปเลยทีเดียว ราคาอาจจะแรงนะแต่ว่ายอมจ่ายไปเถอะ ไม่ใช่บ้านไม่ได้เป็นศัตรูค่ะแค่ห้องนอนเราเราไม่อยากแบบบางทีเราเวลานอนเราไม่เหมือนชาวบ้านไงบางทีเรานอนดึกเราอยากตื่นสายอย่างเงี้ยเราก็อยากแบบไม่อยากแบบ ให้เสียงมันแบบรบกวนการพักผ่อนของเรา เราก็อยากแบบเออให้มันเก็บ เก็บเสียงเก็บอะไร ก็ลงทุนนิดนึงก็จ่ายเพิ่มไปอีกนิดนึง
อ้าวกลับบ้านไม่ได้แล้ว
ไปตัดหญ้ามา อืม
เธอหน้าโรงงานเธอจะหันทางไหนลูก
อะไรนะ
หน้าโรงงาน
โรงงานหันมาทางนี้ไง
หันมานี่ใช่ไหม
ใช่ให้มันอยู่โซนเดียวกันหมดโรงจอดรถหันมาทางนี้โรงงานหันมาทางนี้ แล้วก็ทางเข้าทางเดียวไงทางเข้าทางนี้
เออทางเข้าทางนี้
ใช่แล้วก็ทำถนนเข้ามา แล้วตรงข้างถนนนี่จะจะปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้หมดเลยเป็นสวนแล้วถนนเราก็เป็นทางที่เดินออกกำลังกายได้มันจะมีต้นไม้แบบข้างๆนี้ไง
เธอจะเว้นจากกำแพงนู่นออกมาเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาดูไม่รู้แหละเขาก็ต้องเว้นแหละเพราะมันไม่ไม่ติดสเตย์ไง
ฮะ สามเมตรไหม
ไม่รู้ มันก็ต้องออกมาหน่อย
กำแพงออกมา
ใช่มันก็ต้องเว้นทั้งหลังออกมาหน่อย
งาน แล้วเธออันนู้น อันนี้โซนโซนทำปลาต้องอยู่ด้านในเนาะ
ไหน
ก็โซนทำปลา
ใช่
ต้องอยู่ด้านในอันนู้นเราต้องทำทุเรียนไร่ทุเรียนต้องอยู่ด้านนอก เพราะเวลาใครไปใครมา เวลาหน้าขายทุเรียนมันจะได้ จะเริ่มต้นจากตรงไหน
ใช่ทำถนนทุกคนทำถนนตรงนู้นเรามา ก็จะถอยออกมาไม่ได้ติดข้างหน้าหน้าเยอะหรอกเขาจะถอย
แค่นี้พอ
ถอยมาอยู่เพราะว่าที่มันเยอะ
แค่นี้พอไหม จ้ะ
วันนั้นนะคุยกับพี่บรรลบยังไงว่าจำไม่ได้ละ
แม่จะได้ลองวัดไปดูว่า ท่านี้สี่เมตรของเราแล้วไปนู่นมันถึงแค่ไหนอาจจะลงประมาณนะ
เขาบอกว่าหลังนะให้มันอยู่ประมาณไอ้แผ่นป้ายนั่นแหละ
นี่เหรอ
อืม
ห้องสุดท้ายนะ
อืม
ห้องสุดท้ายอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ตอนที่คุยกับเขาอะ หืม
ห้อง สุดท้ายอยู่แค่นี้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวแม่ลองวัดทั้งสี่ห้องเอาเดี๋ยวงั้นไปวัดจากนี่มา แค่ป้ายนะ ต้องทำปลาอยู่พอดีป้ายนี่นะ
อืม ดูบ่อยจนจำกำแพงบ้านได้แล้ว กำแพงพันปีค่ะดิฉันตายไปดิฉันตายไปแล้วมาเกิดสามรอบกำแพงบ้านดิฉันยังอยู่ นี่ ที่ที่เดิมสามไร่ค่ะ สามไร่หนึ่งงานแล้วก็ที่ใหม่ประมาณสองไร่กว่าๆรวมกันเกือบหกไร่อะค่ะห้าไร่กว่าๆรวมกันห้าไร่กว่าๆห้าไร่กว่าๆโอ้ทุกคนลมเย็นมาก ทุกคนลมเย็นมาก ทำเฉพาะกำแพงสองอันนี้หมดไปสี่ล้าน ทำกำแพงหมดไปสี่ล้านค่ะ รวมข้างหลังด้วยรวมหมดเลย รวมหมดเลย เนี่ยรวมเหล็กด้วยรวมรวมเหล็กอันนี้ด้วยนะ เนี่ยรวมอันนี้ด้วย รวมหมดทาสีด้วยอะไรด้วยรวมหมดสี่ล้าน อืมแม่วัดอะไรอีกแล้วไม่รู้ ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย ฝากกดติดตามนะคะขอบพระคุณค่ะกดติดตาม creator ไว้นะคะขอบคุณค่ะแหมไม่ขอให้กดก็ไม่กดกันเหมือนกันนะ ไม่ขอให้กดก็ไม่ค่อยจะกดกันอืม ตัวบ้านแล้วเสร็จน่าจะ สิบห้าน่าจะได้อยู่เฉพาะตัวบ้านนะคะ เฉพาะตัวบ้านนะ
นี่
ใช่ประมาณนั้นแหละ
นี่มานี่
ประมาณนั้นแหละ พอไม่ต้องให้มันติดนี่ไม่ต้องให้มันติดหน้าบ้านเกินไป
เดี๋ยวแม่จะลองวัดค่านี้สามช่อง
ตัวรั้วผู้รับเหมาผู้รับเหมาคนเดียวกันหมดค่ะทำหมดที่จริงเขาไม่ได้ทำกำแพงนะแต่ดิฉันให้เขาทำแล้วเขาก็ทำให้ดิฉันเป็นงานแรกเลย ทุกคนเชื่อไหมว่าหลังจากที่เขาทำกำแพงให้ดิฉันนะมีแต่คนติดต่อเขาเพื่อจะให้เขาไปทำกำแพงแต่เขาไม่ทำนะ เขาไม่ทำเขาบอกไม่คุ้ม มันคำนวณยากค่ะ เออเอ้า มันคำนวณยากค่ะมัน มันไม่เหมือนตัวมันไม่เหมือนบ้านบ้านเขาคำนวณง่าย ไม่ทำทีเดียวให้มันจบจบไปเลยดิฉันเป็นคนแบบไม่ชอบวุ่นวายอ่ะถ้าถ้าเราไม่ทำกำแพงให้มันจบตั้งแต่ทีแรกนะคะทุกคน ไม่กลัวกำแพงลงกับดินเหรอคะเพราะดินยังไม่อยู่โอ้ยเจ๊ดอกไม้ เจ๊ดอกไม้เจ๊อย่าไปไปอวดฉลาดกว่าวิศวกรเลยเวลาเขาทำกำแพงมันต้องลงดินเดิมมันไม่ใช่เอาดินนี้ไม่ได้มันต้องเจาะลงไปในดินเดิมเจาะลงไปเลยข้างล่างนู่น ถึงชั้นถึงดินเดิม เขาต้องตอกเสาเข็มตอกเข็มกับดินเดิมไม่ใช่ตอกเข็มกับดินใหม่ตอกเข็มกับดินใหม่มันจะไปอยู่ได้ยังไงล่ะ เฮ้ย ดิฉันไม่ได้เสียเงินสี่ล้านเพื่อจะมาดูเป็นคนโง่ในสายตาช่างนะคะ เขาต้องตอกเวลาตอกเสาเข็มมันต้องตอกกับดินเดิมไม่เขาไม่นับดินใหม่ดินใหม่นี่นับไม่ได้หรอก ดินใหม่นับไม่ได้ <laughs> โอ้โห เหนื่อย มันต้องตอกลงไปดินเดิมเลยดินดั้งเดิม ดินนี้ไม่เกี่ยวดินนี้ไม่เกี่ยว ดินนี้ไม่ได้ดินนี้ไม่ได้ค่ะถ้าดินนี้ก็พังหมดสิ ดินนี้ก็พังหมดสิคะเขาก็ต้องตอกลงไปที่ที่ดินเดิม <laughs> เหนื่อยอะ แล้วก็ดึงสเตย์อีกแล้วก็ทำสเตย์คุณต้องไปดูอันพะคุณไม่ได้ตามดิฉันตั้งแต่แรกกับดิฉันถ่ายตั้งแต่ ดิฉันถ่ายตั้งแต่ที่มัน ดิฉันถ่ายตั้งแต่ตอนทำสเตย์ดึงสเตย์ถี่มากเลย ดึงสเตย์ถี่มากเลยค่ะดึงสเตย์แบบ หูยสเตย์แบบแน่นอะ ไม่พังไม่พังไม่พังนี่ถ้าพังพังไปแล้วทุกคนเพราะฝนตกหนักมาก ถ้าพังมันพังไปแล้วนะคะอันนี้ไม่ได้พูดแบบโอเวอร์ซึ่งอนาคตจะพังหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าพังเขาทำให้ใหม่ แต่ถ้าพังเขาทำให้ใหม่เขาทำให้ใหม่เลยอันนี้อยู่ในสัญญาเลยเขาบอกเลยเขาบอกว่าคุณแพรรี่ไม่ต้องกลัวถ้าพังผมทำให้ใหม่เขาทำให้ใหม่เลย เขาทำให้ใหม่ค่ะถ้าถ้าพัง แล้วฝนตกทุกคนเนี่ยสองฝนแล้วนะไม่ใช่ฝนเดียวสองฝนแล้ว สองฝนแล้ว สองฝนแล้วค่ะ นี่คุณดูดินเดิมนะ นี่ สองฝนแล้ว ไม่มีไม่มีความนี่เดี๋ยวให้ไปดูตรงนู้น ไม่มีความเอ็นความเอียงความอะไรเลย ถ้ามันพังมันต้องพังแล้วค่ะมันไม่อยู่แล้วเพราะว่าฝนตกหนักมากเลย ดินมันอัดแน่นมากถ้ามันแบบไม่แข็งแรงมันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะมันพัง คุณอาจจะอยากทำเอาไปทำได้นะคะดิฉันไม่ห่วงนะ คุณอยากจะทำแบบแบบรั้วแบบดิฉันก็ได้หมดเลย ที่ดิฉันถ่ายให้ดูทุกวันไม่ใช่เผื่อใครอยากจะเอาไป คุณอยากจะเผื่อคุณอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถไปทำได้นะคะ
แม่เว้นจากกำแพงมันตรงนี้สามเมตร ออกมานี่
ใช่ได้ตรงเพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวหลังโรงงานหลังคามันก็ยื่นมาอีกเมตร
แล้วก็ กำแพงอ่ะหล่อหมดเลยนะคะ หล่อนะเทนะไม่ใช่สำเร็จรูปไม่มีสำเร็จรูปเลยนะคะ ที่ดิฉันจะทำแบบสำเร็จรูปก็ได้แต่ดิฉันไม่ทำเพราะว่าถ้าดิฉันรู้ว่าถ้าทำสำเร็จรูปดิฉันจะต้องเสียเงินอีกรอบนึง นี่นี่ นี่ นี่ ทุกคน นี่ นี่ อุ้ย มีสายไฟอ่ะกลัวนี่นี่ เห็นไหมมันจะเป็นแนวของมันไปเห็นเปล่าเห็นเปล่านู่นน่ะเห็นได้ปะ เห็นเปล่า นี่เห็นเปล่าเห็นเปล่า นี่มันจะเป็นรั้วเป็นแถวเป็นแนวของมันไป เห็นปะล่ะ เออ ไม่มีเอียงไม่เอียงไม่มีเอียงตรง ตรงดิ่ง
หน้าโรงงานเดินอยู่ตรงนี้
ฮะ
หน้าโรงงาน สามห้อง
ไม่ใช่อันนี้รวมที่เทปูนยัง
ก็เสาเนี่ยเสาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อโอเคถ้ารวมถ้ารวมข้างหน้าแล้วได้แต่ถ้าไม่รวมไม่ได้นะเพราะว่า
เออรวม
มันออกมาขว้างขวางนักล่ะ
ก็มันห้าเมตร
มันออกมาเยอะจังอ่ะ เออต้องเออได้อยู่กว้างอยู่ กว้างอยู่เหลืออยู่เยอะอยู่ ก็มันเป็นเขาค่ะทุกคน มันเป็นเขา ตรงนู้นมันเป็นเขา บ้านดิฉันมันอยู่ติดเขาเลยมันเป็นเชิงเขา ลมเย็นมาก มันมีแต่เขาดิฉันชอบอยู่แบบนี้ ตอนเด็กไม่ชอบนะตอนเด็กรู้สึกว่ามันคือ ที่แบบนี้มันรู้สึกแบบไม่เจริญสมัยเป็นเด็ก แต่พอโตขึ้นมาความคิดเปลี่ยนเลย พอโตขึ้นมากับ mindset กับเปลี่ยนแบบอยากอยู่แบบนี้อยากมีบ้านธรรมชาติแบบนี้ ทั้งๆที่ตอนเด็กนะก็โตมาจากตรงนี้แหละรู้สึกว่าอ๋อทำไม ปู่ย่าตายายกูมาเอาที่อยู่ในป่าในเขาวะ <laughs> แต่ก่อนตอนเด็กอะทำไมไม่ไปอยู่ในเมืองวะทำไมไม่เกิดเป็นลูกคนในเมืองว่ามีเซวงเซเว่น เออมาอยู่อะไรในป่าในเขาหากินก็ลำบาก หากินก็ลำบากตลาดก็ไม่มีสมัยเป็นเด็กนะ สมัยเป็นเด็กนะแต่พอโตมาแล้วเปลี่ยนบอกโอ้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากค่ะที่มาอยู่ตรงนี้ <laughs> ขอบคุณมากที่มาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ ไม่วุ่นวายกับใครดี ไม่วุ่นวายกับใครดีทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ ขอดูบ้านด้วยดูเลยค่ะ นี่ไง เนี่ยอันนี้อันนี้งานงอกอันนี้อันนี้ไม่อยู่ในสัญญาอันนี้ต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย เนี่ยต้องก่อ ต้องก่ออันนี้เป็นห้องเก็บของค่ะเก็บเสื้อผ้า ทำห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวข้างหลังตรงนี้จะมีชานออกมาอีกชานออกมาอีก มุงกระบงกระเบื้อง จะมีชานออกมาตรงนี้ค่ะกันแดดกันไว้ไว้ตากเสื้อผ้าได้ข้างหลังนี้ไว้ทำนู่นทำนี่ได้ อันเนี้ยอันเนี้ยไม่อยู่ในอันเนี้ยไม่อยู่ในงบ จะต้องจ่ายตังค์อีกไม่รู้เขาจะเขายังไม่ได้เขียนแบบมาส่งให้ กี่บาทก็ไม่รู้ กี่บาทก็ไม่รู้ ใช่บรรยากาศดีทุกคนดูสิ บรรยากาศดีไม่วุ่นวายไม่พลุกพล่านไม่มีเสียงรถนะ ไม่มีเสียงรถนะ ตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นมีแต่เสียงนก เนี่ยนกบินเห็นปะเห็นปะ เออเห็นปะ เห็นปะ เออ ตอนเย็นมีแต่เสียงนก อย่าลืม ทางเท้ารอบตัวบ้านนะต้องทำอยู่แล้วค่ะต้องทำอยู่แล้วค่ะ อยากไปเช็คอินจางมาเลยค่ะแม่แดงเดี๋ยวรอบ้านเสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้บ้านยังไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวรอบ้านเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้เช็คอิน ปีหน้าปีหน้าขอเวลาอีกปีหนึ่งแล้วกัน ขอเวลาปีหน้าอีกหนึ่งปีนะคะในการ ในการทำ รั้วเป็นเหล็กค่ะรั้วเป็นเหล็ก รั้วเป็นเป็นเหล็กเอ่อเป็นเหล็กกาวาไนท์ค่ะเป็นเหล็กชุบกาวาไนท์ ต้นทุเรียนออกหมดเลยใช่ไม่ถ้ามันไม่เป็นที่ต่ำอ่ะดิฉันเอาไว้แล้วต้นทุเรียนอ่ะ ถ้าเป็นถ้ามันเป็นที่มันที่ต่ำนะไอ้ที่สูงนะ ดิฉันเอาไว้แล้วดิฉันไม่ได้อยากโค่นหรอกซื้อที่ได้ต้นทุเรียนทำไมจะไม่อยากไม่อยากเอาไว้ล่ะ แต่ที่มันไม่ได้เลยที่มันต่ำน้ำขังแล้วน้ำก็ไม่ดีที่แฉะ เป็นที่แฉะถ้าเราเอาต้นทุเรียนไว้ตรงนั้นเราจะทำอะไรไม่ได้เลยทำประโยชน์ไม่ได้เลยดิฉันต้องการตรงนี้ ดิฉันต้องการตรงนี้เลยที่ที่ฉัน นี่ตรงนี้จะเป็น จะเป็นสวนผสมเดี๋ยวจะทำสวนค่ะ จะทำล้าวเป็ดล้าวไก่ อันนี้ก็เอาไว้นะเนี่ยอันนี้ก็เอาไว้นะเนี่ยอันนี้ก็ของดิฉันนะ นี่ นี่นี่ นี่ นี่ เฮ้ย ท่อดัง ท่อดังมาก มึงต้องขับยังไงอยู่วะ ขนาดมึงอยู่ตรงถนนนู้นเสียงท่อดังมาถึงนี่ได้เนี่ย ดูทุกวันเลยทำโฮมสเตย์เพิ่มไหมไม่ทำค่ะ ตรงนี้ไม่ทำโฮมสเตย์ค่ะทำไม่ได้เพราะว่า เพราะว่ามันใกล้บ้านเดี๋ยวมันวุ่นวายคนเข้าพักเข้าอะไรมันมันไม่เป็นส่วนตัว ไม่เป็นส่วนตัว เอาแค่นี้พอ ทำบ้านเหนื่อยมาก ก็ถ้ามันเถอะค่ะให้มันเหนื่อยทีเดียว ให้มันเหนื่อยทีเดียว บริษัทวันลบอาร์คิเทค บริษัทชื่อวันลบอาร์คิเทคค่ะ วันลบอาร์คิเทค เขาสร้างอยู่แถวจันทร์พอดีเลยนะ ทุกคน แต่ว่าต่างจังหวัดเขาก็รับเขาก็รับทำนะแต่ว่าต้องเป็นบ้านหลังห้าล้านขึ้นไป ต้อง หิวข้าวอ้าว หิวข้าวไปทานข้าวสิครับพี่ หิวข้าวพี่ต้องไปทานข้าวแล้วค่ะ หิวข้าวพี่ต้องไปทานข้าวแล้วไปทานข้าวนะคะคุณพี่ เออเอา เม่ที่คุณเห็นว่าบ้านไม่เสร็จเพราะสวยเพราะว่าดิฉันแบบจัดจัดอันนี้ดีวางวางผังดีคือดิฉันทำรั้วก่อน คือบ้านดิฉันน่ะมันเป็นไฟบังคับเพราะว่ามันเป็นที่ที่มันเป็นแบบที่มันไม่ได้เสมอกันเป็นที่ลุ่ม ใช่ไหมดิฉันต้องถมดินพอถมดินปุ๊บไม่ทำกำแพงอ่ะเราสร้างบ้านไม่ได้เลยเพราะว่า ดินมันจะแบบ มันจะแบบว่ามันไม่เต็มพื้นที่ไง มันสร้างบ้านไม่ได้ดิฉันก็เลย ต้อง กัดฟันทำกำแพงให้เสร็จก่อนและดิฉันถึงวางผังตัวบ้านมันก็เลยดูแบบสะอาด และโชคดีก็คือ ดิฉันได้ช่างที่ ที่ก็คือลบลากันมาแบบเยอะเหมือนกันกว่าจะแบบโอเค รู้กันอะไรกันอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยหลังทำงานเสร็จเขาจะเก็บหน้างานนะคะ เขาจะเก็บหน้างานเขาจะล้างของล้างอะไรฉะนั้นแบบ ถ้าดิฉันแบบจะขึ้นไปตรวจบ้านอะไรเนี่ยดิฉันขึ้นได้หมดเลยเพราะว่ามันเขาทำสะอาดอ่ะเขาเก็บ เขาจะเก็บอุปกรณ์เก็บนู่นเก็บนี่เก็บอะไร สวยงาม ไม่รกอ่ะไม่รกอ่ะหน้างานอ่ะ หน้างานมันมันไม่รก ที่จริงบ้านดิฉันจะดูสวยอยู่มุมข้างล่างค่ะทุกคนฉันจะพาไปดู ทุกไหนๆคนก็เข้ามาดูเยอะละ บ้านดิฉันจะสวยจากมุมข้างล่างนะคะมุมจากบ่อน้ำขึ้นมาเพราะว่าดิฉันทำแบบพื้นที่บ้านให้มันเป็นสองสเต็ป ข้างล่างดิฉันไม่ได้ถมเลยเพราะว่ามันติดเพื่อนบ้านดิฉันก็ไม่ถมดิฉันถมเฉพาะข้างบนพอไม่ถมปุ๊บดิฉันแบบว่าดิฉันก็มีความฝันดิฉันอยากมีบ่อน้ำฟีลลิ่งเป็นพระไงชอบแบบมีบ่อน้ำอ่ะ อยากเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่าอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาไปก็เลยแบบอ่ะให้ให้จ้างแมคโครมาขุดสระอันนี้ไม่ใช่สระเดิมนะคะดิฉันขุดขึ้น ดิฉันก็ขุดขึ้นแล้วดิฉันก็ รอบบ่ออะไรเงี้ยดิฉันก็ปลูกปลูกไม้ผลไม้อะไรของดิฉันไป ตามที่ดิฉันอยากจะปลูก แล้วก็ทำแบบที่ให้อาหารปลา ที่แรกตั้งใจจะทำแบบจะทำเป็นที่ให้แม่เดินออกกำลังกายแค่นั้นเอง ต้องการจะให้แม่แบบมีพื้นที่เดินออกกำลังกายอะไรเงี้ย นี่ บ้านดิฉันมันจะสวยมุมนี้ค่ะมันไม่ได้สวยมุมข้างบนนะ ดิฉันให้ดู มันก็มีแปลงผัก แปลงผักแปลงอะไร ตรงนี้เดี๋ยวยังจะทำอยู่นะคะไม่ได้จบแค่นี้ ยังจะทำอยู่นะคะไม่ได้จบแค่นี้เด้อ จะปูหิน นี่ นี่บ้านดิฉันมันจะสวยมุมนี้ค่ะ นี่มุมที่ดิฉันชอบที่สุดจะเป็นมุมนี้ นี่ นี่น้ำลึกค่ะ ลึกอยู่ นี่นี่ เป็นมุมนี้ เป็นมุมนี้ ไม่ไม่เทปูนไม่เทปูนค่ะไม่เอาจะเอาเราไว้ปลูกของ เราจะเอาหินลงเอาหินลง นี่ค่ะบ้านดิฉันจะสวยมุมนี้ มองขึ้นไปจะเห็นแบบฉากบ้านสวยมากมุมนี้ดิฉันชอบมาก ก็จะสวย แต่เราก็ล้อมรั้วของเราหมด เนี่ยล้อมรั้วหมดเลยเห็นป่ะ ทุกคน สามพัน คนฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยเร็วเดี๋ยวเผื่อดิฉันลงไลฟ์แล้ว ฝากกดติดตามด้วยค่ะฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยอันนี้ดิฉันชอบมุมนี้ ทุกคนฝากกดติดตามหน่อยค่ะขอบพระคุณค่ะ สามพัน คน ฝากกดติดตาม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  ฝากกดติดตามด้วยค่ะ สามพันห้าร้อย ท่านฝากกดติดตามหน่อยขอบคุณค่ะ กดติดตาม creator เลยกดติดตามเลย เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน เดี๋ยวต่อไปอาจจะเลี้ยงเป็ดเพิ่มความเพิ่มความเป็นธรรมชาติ เป็นคล้ายๆสวน สวนเคยไปประเทศต่างประเทศปะ ที่แบบ คลองเขาอะคลองเขาอะเขาจะมีแบบพวกห่านพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกหงส์อะไรอย่างเงี้ยดิฉันว่าจะเอามาลงอยู่ ใช่ดิฉันจะเลี้ยงจะเลี้ยงหงส์ค่ะ จะเลี้ยงหงส์ หงส์สีดำก็สวยนะเคยเห็นไหมหงส์สีดำอะ หงส์สีดำนะดิฉันจะเลี้ยงหงส์ดิฉันว่าดิฉันจะเลี้ยงหงส์ให้นางลอยกันแบบ สวยๆของนางไป นี่มุมนี้ก็สวย เอ้า สี่พัน คนตายห่าละทุกคนฝากกดติด <laughs> ทุกคนฝากกดติดตามค่ะ ทุกคนฝากกดติดตามหน่อย ฝากกดติดตาม เร็วกดติดตาม creator ไลฟ์เลยใครที่เพิ่งเข้ามา ฝากด้วยนะคะรบกวน peace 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 baby เห็นไหม ทุกส่วนเป็นพื้นที่ออกกำลังกายได้หมดเลยเห็นไหมมีบันไดเดินขึ้นเดินลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะให้ feeling เราแบบ อยู่บ้านเหมือนได้พักผ่อนน่ะเข้าใจปะ อยู่บ้านเหมือนอยู่สวนน่ะอยู่บ้านเหมือนสู่อยู่สวนมีบ่อน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบให้ feeling เหมือนการอยู่บ้านเหมือนการที่เราพักผ่อนทุกวัน อยากให้การอยู่บ้านเหมือนการที่เราได้แบบพักผ่อนจิตใจทุกวัน อันนี้คือความตั้งใจนะคะอันนี้คือความตั้งใจที่ ที่ที่ทำออกมาแบบนี้เพราะตั้งใจ จะให้บ้านตัวเองเป็นแบบนี้ feeling คือเหมือนอยู่บ้านแล้วก็เหมือนแบบได้พักผ่อนเห็นปะ เห็นปะเห็นไหมมีนกบินทุกวัน อืม อยู่บ้านก็ให้เหมือนได้พักผ่อน ใช่เหมือนอยู่บ้านแล้วไม่อยากไปเที่ยวไหนอ่ะ อยากอยู่บ้านอยากทำนู่นทำนี่ตื่นเช้ามา ปกติมัน feeling มันจะต่างกันนะถ้าเราทำงานประจำอ่ะบางวันตื่นเช้ามาเราไม่อยากตื่นเพราะเรารู้สึกว่าชีวิตจำเจไปทำงานแล้วมันเหนื่อย แต่ดิฉันอยู่บ้านเนี่ยดิฉันคือแบบ ถ้าอยู่ที่นี่นะถ้าได้มาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยฉันว่าดิฉันจะอยากตื่นทุกวันเพราะมันมีอะไรให้ทำทุกวันเลย มันมีงานให้ทำทุกวันอ่ะ โน่นทำนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะพา คุณแม่กลับมาคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหน ปูหญ้าจะสวยเดี๋ยวจะปูค่ะยังหญ้าต้องเป็นระดับสุดท้ายเลยค่ะ ทุกคนต้องใจเย็นๆดิฉันมีแผนอยู่ในหัวหมดแล้ว ดิฉันมีแผนอยู่ใน อยู่ในหัวหมดแล้วว่าดิฉันจะทำอะไร เพียงแค่ว่าตอนนี้มันต้องค่อยๆทำก่อน เดี๋ยวช็อตดิฉันไม่อยากกู้เงิน ดิฉันไม่อยากเป็นหนี้ธนาคารค่ะดิฉันอยาก อยากทำไปหาไปหาไปทำไป ไปยัง ไปใช่ค่อยๆทำอ่ะทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามช่องด้วยลงไลฟ์ละ พาแม่กลับบ้านก่อนมืดแต่ดีนะวันนี้เอารถมาแฮ่ วันนี้เอารถมาเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อน วันนี้เอารถ